ลูก อยากเต้นก็เต้นสิคะ อยากเต้นก็เต้นสิคะ ดึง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 อยากเต้นก็เต้นสิคะ อยากเต้นก็เต้นสิคะ เอามือด้วยลูกมือด้วยเอายกด้วยค่ะ ยกด้วยค่ะลูกดึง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 เต้นกันค่ะ ใครเต้นกับน้องระดาบ้างคะ ดึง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 อะไรลูกเก่งมากค่ะ